สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่
ติวเถอะค่ะ
วันนี้จะมาแปลกตานิดนึงเพราะว่าอะไร เห็นหน้าอ้อ
พี่ชื่อพี่ฝนนะคะ หรือจะเรียกว่าพี่ติวเถอะหรือจะเรียกว่าพี่แหลนตาม Twitter หรือ x.com ก็ได้
เราจะมาแนะนำเรื่องการจัดอันดับค่ะทุกคน ต้องมองกล้องไหน คือไม่ค่อยอัดด้วย iPad เท่าไหร่เนาะ แล้วพออัดด้วย iPad พี่ก็เลยอาจจะไม่สามารถเขียนด้วยบน iPad เพราะพี่มีเครื่องเดียว
อาจจะมีเสียงรบกวนจากมอไซค์ข้างนอกบ้างขออภัยมาก
สำหรับ เด็ก 68 ปีนี้นะคะ เราจะมีการจัดอันดับในการยื่น TCAS นั่นเอง การจัดอันดับนั้นจะมีทั้งหมด 10 อันดับ 10 อันดับเนาะ จริงๆการจัดอันดับอะเงื่อนไขทุกคนจะรู้อยู่แล้ว หมายถึงว่าทุกคนจะรู้ว่าอันดับ1ควรจะจัดแบบไหนเนาะตามปกติ แล้วมันก็จะมีเว็บในการจัดอันดับเนาะก็คือเว็บที่ยอดฮิตเลยก็คือเด็กดี .com นะคะ ตอนปีพี่ก็ใช้เด็กดีเหมือนกัน ดูเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนความเป็นไปได้รองลงมาจะเป็นเว็บ Monkey ค่ะ เราจะเรียกว่าเว็บลิงนั่นเอง อันนั้นก็ไว้ดูในการจัดอันดับ น้องลิงอ่ะก็คือจะมีความแม่นยำสูง ในกรณีที่น้องเว็บลิงนะคะเขาบอกว่าติดแน่นอนก็คือติดจริงๆ เอาจริงๆแล้วแม้กระทั่งเว็บเด็กดี ถ้าบอกว่าติดมันก็คือติดจริงๆนะคะ สิ่งที่เราจะ เสียวหลังคืออะไร
ความน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะติดหรืออาจจะหลุดตรงนี้ที่มันดู
ยาก อันดับในการจัดของเรามีทั้งหมด 10 อันดับ แต่ว่าพี่จะแนะนำ 5 อันดับแรก 5 อันดับแรกนะคะ อันดับ 1 สำหรับอันดับ 1 นั้น ทุกคนก็จะมักจะเอาคณะที่ชอบที่สุด อยากเข้าที่สุด มหาลัยที่อยากเข้ามากที่สุด แต่ค่อนข้างขออนุญาตแนะนำอย่างหนึ่งว่า คะแนนเราอะอย่าติดลบ จากต่ำสุดเกินไป ปกติแล้วเนาะ เวลาที่ยื่นคะแนนตอนเนี้ย ที่พี่อิงจากเด็กดีอะเนาะ เพราะสำหรับพี่เด็กดีทำ info เว็บมาดีมากสำหรับพี่นะคะ ดังนั้นเวลาใครจะปรึกษาพี่จึงบอกทุกคนว่ารบกวนแคปอันดับในเว็บเด็กดีให้พี่หน่อย เพราะว่าเว็บเด็กดีสามารถบอกอะไรกับเราได้บ้างเนาะ เว็บเด็กดีเขาทำตารางมาดีเลย เพราะว่าเขาจะมีคะแนนสูงสุดให้เรา แล้วก็คะแนนแล้วมีจำนวนรับ แล้วก็จะเทียบประมาณ 2-3 ปีย้อนหลังป่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิด คือมันสำคัญมาก จำนวนรับก็สำคัญต่อคะแนน เช่นสมมติว่าปีที่แล้วคือปี 67 ใช่ไหมคะ ปี 67 ถ้าคะแนนสูงสุดอยู่ที่สมมตินะ 70 แล้วคะแนนต่ำสุดอยู่ที่ 65 ประมาณนี้ ซึ่งมันก็ไม่เห็นหรอก คือพี่ก็เขียนเพื่อเตือนสติตัวเองด้วย ไม่รู้จะทำอินโฟไหวไหม แต่จะพยายามทำเนาะ คะแนนสูงสุด 70 คะแนนต่ำสุด 65 อันนี้คือของปี 67 แล้วปีนี้เราคือเด็ก 68 ถูกปะ สมมติว่าคะแนนเราอยู่ที่ 68 จำนวนรับปีที่แล้ว สมมติว่าจำนวนรับปีที่แล้วอยู่ที่ 40 ปี 68 เขาก็จะเว้นไว้เนาะ เพราะว่า ก็รอ ปี 68 ก็คือจะดูจำนวนรับว่าจำนวนรับปีนี้จะเท่าไหร่ สมมติ คะแนนเราอยู่ที่ 68 ซึ่งมันเหลื่อมมากเว้ยทุกคน คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 70 คะแนนต่ำสุดอยู่ที่ 65 แล้วคะแนนเราอยู่ที่ 68 ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ติดไหม ตามหลักคือมีเนาะ ถ้าคะแนนมากกว่าต่ำสุดขึ้นไป พี่จะถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการติดแล้ว แต่ถ้าคะแนนเท่ากับต่ำสุด เสี่ยง อันนี้พี่พูดตรงๆว่าค่อนข้างเสี่ยงเนาะ แต่ว่าคะแนนเราไม่เท่าสูงสุด แต่คะแนนเราอยู่ระหว่างไหนจึงจะปลอดภัย คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 70 พี่จะ confirm ว่าติดแน่ๆก็ต่อเมื่อคะแนนเราอยู่ที่ 69 จริงๆ 68 ก็มีเสียงนะอะอีกรอบหนึ่งคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 70 คะแนนต่ำสุดอยู่ที่ 65 จำนวนรับอยู่ที่ 40 สมมุติว่าปีนี้ปี 68 เขายังรับ 40 เหมือนเดิมเนาะ แล้วคะแนนเราอยู่ที่ 68 พี่ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ติดนะ ก็คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 70 ใช่ไหมคะ พี่จะให้คนที่พี่สามารถรับปากได้เลยว่า you สามารถติดได้แน่ๆก็คือคนที่ตั้งคะแนน70 ขึ้นยังไงติดอยู่แล้ว แต่ว่าคะแนนเท่าไหร่ดี ก็ติดแน่ๆ ก็อาจจะคะแนนสัก 70 ถึง 68 อันเนี้ยจะมีโอกาสค่อนข้างติด จะมีโอกาสค่อนข้างติด แต่พี่ก็จะไม่ confirm ว่าติด 100% นะ คนที่จะพี่จะ confirm ว่าติด 100% แน่คือคะแนนเท่ากับสูงสุดขึ้นไปเนาะ จริงๆแล้ว 69 ยังไงก็ติดอ่ะพี่พูดตรงๆแต่ว่าเผื่อมันมีแบบจู่ๆคะแนนเหวี่ยง จู่ๆคนที่คะแนนสูงดันมาเข้าคณะนี้กันเยอะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเผื่อไว้นิดนึง
เหมือนโฆษณาจะบอกว่าสะอาด 100% ก็บ่ได้ <laughs> ก็ต้องว่าสะอาด 99.99% ประมาณนั้นถูกไหม
แต่ถ้าสมมติว่า เอ้ย ปี 68 ปีนี้จำนวนรับมันน้อยลงว่ะ จู่ๆมันเหลือ 30 เอาแล้ว จำนวนรับน้อยลง ถึงแม้ว่าเดี๋ยวใกล้ๆมันจะมีอัปเดตยอดในการรับอยู่แล้ว แล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะอัปเดต
อิงปีที่แล้วได้เลย ถ้าปีที่แล้วอ่ะเขามีอัปเดตเพิ่ม แสดงว่าปีนี้ก็มีโอกาสสูงเลย
แต่ถ้าปีที่แล้วไม่อัปเดตหมายถึงว่าเปิดตอนแรกรับ 40 แล้วก็ตอนยอดรับเพิ่มก็ยัง 40 อยู่ก็ให้รู้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะรับเพิ่มมันก็น้อยลง
คือถ้ารู้สึกว่าพี่ตาลอกแรกซ้ายขวาซ้ายขวาให้รู้ว่าพี่งงว่าพี่ต้องมองกล้องไหนวะ
Sorry นะทุกคน สมมติว่าปีนี้จำนวนรับมัน 30 ใช่ไหม แล้วคะแนนเราอยู่ที่ 68 ตามสถิติแล้วนะคะทุกคน ตามสถิติแล้ว ถ้าหากว่าจำนวนรับมันน้อยลงกว่าปีที่แล้ว คะแนนต่ำสุดจะเพิ่มมากขึ้น โอเค จำนวนรับปีนี้มัน 30 ว่ะ ปีที่แล้วหรือปี 67 จำนวนรับ 40 คะแนนต่ำสุดอยู่ที่ 65 ปีนี้จู่ๆจำนวนรับน้อยลง คะแนนต่ำสุดอาจจะขยับมา 66 คะแนนต่ำสุดอาจจะขยับมา 66 เนาะ อันนี้ก็ต้องขอแบบแจ้งไว้เพื่อเพิ่มความเสี่ยง ดังนั้นอะไรสำคัญบ้าง เวลาเราจะจัดอันดับเนาะ คะแนนต่ำสุด คะแนนสูงสุด คะแนนเราเอง จำนวนรับปีที่แล้วเปรียบเทียบกับปีนี้ ถ้าจำนวนรับมันเพิ่มขึ้น คะแนนต่ำสุดโดยส่วนใหญ่นะ ก็จะลดลง ก็จะลดลง ปีที่แล้วอะพี่จริงๆอะพี่รับจัดอันดับทุกๆปีเนาะอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำหน้าที่นี้มากี่ปีแล้วนั่นเอง ปีที่แล้วมีคนปรึกษาน่าจะกายภาพของจุฬามั้งของจุฬาอะแล้วคะแนนต่ำสุดอะมันอยู่ที่คะแนนสูงสุดสมมตินะ อันนี้คือสมมตินะคะแนนอยู่สูงสุดอยู่ที่70คะแนนต่ำสุดอยู่ที่65เหมือนเดิม แล้วคนนั้นนะเขาอยู่คะแนนที่ประมาณ68ก็คือติดนะที่ปีที่แล้วพี่คาดเดาว่าน่าจะไม่หลุดอันดับนี้ ซึ่งเขาก็ไม่หลุดจริงๆแต่ทีเนี้ยมันดันมีคนนึงที่เหมือนแบบคะแนนเขาน้อยกว่าคนเนี้ยนิดเดียวแค่0.5เองอะหลุดเว้ยเพราะว่าคนแห่เข้าไปเยอะมากอ๋อดังนั้นปัจจัยอย่างหนึ่งคือมหาลัย ยิ่งมหาลัยมีชื่อการแข่งขันจะยิ่งสูง คะแนนก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกประมาณนั้นอ้อลืมบอกนะคะ พี่จบศิลปากรนะคะ คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม จบมา นานและจริงๆแล้วนั้นพี่ก็พอจะให้ความรู้ได้ว่าคณะวิทย์ในรูปแบบการเรียนเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าพี่พูดตรงว่าคณะวิทย์เนาะที่ดีจริงๆอะก็เรียนวิทย์เคมีดีกว่า รองลงมาวิทย์จุลชีวะ แต่วิทย์จุลชีวะมันดันมีสาขาแยกย่อยเยอะมากๆ การแข่งขันก็จะสูง วิทย์สิ่งแวดล้อมของพี่อะมันก็คือจริงๆมันคือวิทย์เคมีรูปแบบหนึ่งที่บวกสิ่งแวดล้อมมาด้วยที่บวกสิ่งแวดล้อมมาด้วย แต่วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมไม่สามารถไปทำจป.ได้ค่ะ ทุกคนจริงๆพี่ว่าทุกคนรู้อะว่ามันคนละแขนงกันอะถ้ายูจะเป็นจป.ยูก็ต้องเรียนจป.แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงการจัดอันดับ แต่ว่าพี่แค่พูดถึงให้ฟังว่า พี่เป็นใครพี่มาช่วยหนูจัดอันดับอะไรอย่างนี้ คือพี่แค่ดูความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นป้องกันความสับสน เพราะว่ามันจะมีบางคนที่อันดับ1ถึง5ค่ะ เราเล่นเสี่ยงหมดเลย มันค่อนข้างอันตรายนะ เราต้องยอมรับก่อนว่าถ้าคะแนนเราติดลบจากคะแนนต่ำสุดปีที่แล้ว โอกาสหลุดมันสูงอยู่แล้วนะคะ แบบยกเว้นอะไรที่มีลุ้นแบบติดลบแล้วมีลุ้นมีด้วยเหรอพี่ มันมีนะแต่ดวงยูต้องดีจริงๆอีกรอบหนึ่งสมมติคะแนนต่ำสุดปี67มันอยู่ที่50จำนวนรับอยู่ที่50แล้วจู่ๆปี68ค่ะทุกคนจำนวนรับเพิ่มมา60คนขึ้นมา แล้วคะแนนเราอ่ะดันอยู่ที่ 49.9 มีสิทธินะ ก็อย่างที่พี่บอกว่าถ้าจำนวนรับมันเพิ่มขึ้นน่ะ คะแนนต่ำสุดมักจะลดลง คะแนนต่ำสุดปีนั้นในคณะปริศนานี้ คณะปริศนานี้ย้ำอีกครั้งนะคะว่าคะแนนต่ำสุดอยู่ที่50อันนี้พี่อธิบายเคสที่เรียกว่า
ติดลบยังไงให้ลุ้น
หนูมีโอกาสติดไหมคะพี่ในคะแนนเท่านี้ มันมีนะเว้ยคะแนนติดลบแล้วมีโอกาสแต่แบบมันต้องลบน้อยมากทุกคนเข้าใจปะเช่นในกรณีที่จำนวนรับปีนี้มันเพิ่มขึ้น ปีที่แล้วจำนวนรับ50 แล้วคะแนนต่ำสุด50แล้วจู่ๆปีเนี้ยจำนวนรับมันเพิ่มขึ้นเป็น60คะแนนต่ำสุดปีแล้วอยู่ที่50นะคะแนนต่ำสุดปีนี้อาจจะลดน้อยลงอาจจะเหลือเป็น 49.9 อะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็น49ซึ่งเราก็มีสิทธิ์มากขึ้นในการที่จะติดอันดับเนาะแต่ถ้าสมมติว่าอันนี้พี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อมหาลัยนะคะเพราะว่าปีหลังๆนั้นทุกคน สนใจชื่อมหาลัยกันเป็นหลักเอาจริงๆมันสนใจกันทุกปีรุ่นพี่ก็สนใจแต่ไม่รู้สิของพี่อะตัวพี่เองพี่จะสนใจคณะก่อน อะแล้วก็นอกจากว่าตอนจะเข้ามหาลัยอะพี่ไม่ค่อยมีเงินค่าครองชีพพี่ต้องมาอันดับ2ด้วย สมมติว่าคะแนนเราถึงแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่าครองชีพมันไม่ไหวพี่ก็ไม่อยากใช้ชีวิตลำบากอันนี้พี่พูดตรงๆพี่ก็สำรวจหมดเลยก็คือคณะที่ชอบพี่เอาคณะที่พี่ชอบมาก่อนมหาลัยรองลงมาแล้วก็จากนั้นก็ดูว่ามหาลัยนั้นอยู่ในพื้นที่แบบใดค่าครองชีพสูงไหม
พี่จ่ายไหวหรือเปล่าเพราะว่าพี่ต้องเป็นคนจ่ายเองค่อนข้างหลักเลย
ที่เราพูดถึงว่าถ้าสมมติเป็นจุฬาขออนุญาตเอ่ยคำว่าจุฬาขึ้นมาเลยเนาะ เราจะรู้เนาะว่าจุฬาธรรมศาสตร์นั้น ทุกคนคือ ฉันจะอยู่ที่นั่นให้ได้ ฉันจะอยู่ที่นั่นให้ได้ถูกไหมแปลว่าอะไรการแข่งขันมันสูง อัตราส่วนในการเข้าแข่งขันมันก็จะสูงมากๆสมมติว่าคณะปริศนาคณะฉันต้องเล่นมุกคณะหมูกรอบปะไม่กล้าเล่นคณะหนึ่งคณะปริศนาคะแนนต่ำสุด อยู่ที่65แล้วคะแนนเราอยู่ที่60พี่บอกเลยว่ายังไงก็หลุด จริงๆยิ่งคณะใดที่การแข่งขันสูงมากๆอะ ถ้าเราจะเอาไว้อะ คือเอาไว้อันดับ1กับ2ก็พอในกรณีที่ติด-5จากต่ำสุดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าติด-5จากต่ำสุดอย่างเงี้ยขออนุญาตพี่อนุญาตให้ไว้แค่2อันดับและอันดับ1กับอันดับ2เพื่อความสบายใจว่าครั้งหนึ่งเราเคยลองแล้ว
เผื่อมันเป็นดวงของเราอะไรอย่างนี้
อันดับ1อันดับ2อันดับ3พี่อนุญาตให้ติดลบได้แต่ว่าติดลบค่อยๆลดลงมาจริงๆพี่มีช็อตใน YouTube ทำไว้แล้วเนาะก็ค่อนข้างทำ info ไว้ดีไหมมั้ง อันดับไหนที่ไม่อนุญาตให้ติดลบเลยอันดับ5ขึ้นไปอันดับ5ขึ้นไปอ่ะขอร้องแบบไม่ติดลบได้ไหม ให้เท่ากับต่ำสุดได้ให้เท่ากับสุดได้แล้วแบบไหนถึงจะ safe สมมุติว่าพี่คะแนนปีนี้หนูทำ ไม่ค่อยดีเลยด้วยเหตุผลต่างๆมากมายในการอ่านหนังสือเนาะ หนูไม่สามารถคะแนนมากกว่าสูงสุดได้จริงๆหนูพยายามหาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ แบบไหนที่จะอย่างน้อยคะแนนใกล้สูงสุดพี่ว่าโอเคยังมันมีโอกาสติดจริงๆก็ถ้าคะแนนสูงสุดอยู่ที่70อะ แล้วเราอะได้คะแนน68ยกเว้น คะแนนนั้นรับแค่5อาจจะเสี่ยงนิดนึงแต่ถ้าคณะไหนรับตั้งแต่10 10 20คนขึ้นไป20คนขึ้นไปแล้วคะแนนสูงสุด70แล้วก็คะแนนเรา68โอกาสติดมันสูงอยู่แล้วอันนี้พี่พูดตรงๆมันยากมากที่จะหลุดแต่ถามว่ามีโอกาสไหมก็คงมีมั้งที่จู่ๆปีนั้น ไม่ใช่จู่ๆปีนี้ก็บูมว่ะทำไงดีวะอะไรเงี้ยเพราะพี่เชื่อว่ามันจะมีคนที่แบบคณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบแล้วแบบหนูพยายามหามากกว่าสูงสุดแล้วหนูไม่ได้อะไรเงี้ยก็ใกล้เคียงสูงสุด -1 -2 ได้ แต่อย่ามากกว่านี้เนาะ ก็จะมีโอกาสติดเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนั่นเอง
จริงๆพี่ก็เนื่องจากว่าพี่เรียนฝั่งวิทย์มาเนาะพี่ก็จะค่อนข้างถนัดในการแนะนำคณะ วิทย์เป็นหลักนั่นเองอักษรพี่ก็จะรู้นิดหน่อยเพราะว่าพี่มีเพื่อนอยู่อักษร
แล้วก็ถ้าถนัดจริงก็คือพี่จะถนัดแนะนำคณะวิทย์ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะสำหรับวิทย์สุขภาพก็ยังฮอตฮิตเหมือนเดิม แล้วก็แปลกเหมือนกันรังสีมันเปิดน้อยใช่ไหม แต่ว่าทุกคนก็ยังเอาเนาะ ดังนั้นเราจะรู้ว่าวิทย์สุขภาพมันมีหลากหลายมากมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพ
อือฮึอะไรอีกอะสาสุขสาธารณสุขมันก็มีหลากหลายแขนงเนาะอาจจะเป็นสาธารณสุข
อนามัยและความปลอดภัยก็จปเนาะ สาธารณสุขด้านสุขภาพ อันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็อันดับสุดท้ายที่ควรจะเลือกเลยคือสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เพราะว่ามันจะทับลายกับพี่พอสมควรเหมือนกันเนาะ แล้วก็วิทย์สุขภาพอะไรอีกที่ อ๋อ เทคนิคการแพทย์เนาะก็น่าสนใจ เทคนิคการแพทย์มันก็จะไปทางแบบแลบๆนิดนึงเนาะ สำหรับคนที่อยากทำด้านนี้แต่ว่าไม่อยากเจอใคร แล้วก็พยาบาลอะทุกคน มีความต้องการสูงนะคะ ตกงานไม่ต้องพูดถึงมีแต่ขาดแคลน งั้นก็แนะนำพยาบาลถึงแม้ว่าพี่เคย เข้าไปทำงานแนวนั้นแล้ว แล้วพี่ไม่ชอบนะ อันนั้นก็ต้องอยู่ที่เราเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบ เอาจริงๆคนไม่มีเงินพี่ว่าเหมาะนะ โดยเฉพาะวิทยาลัยพยาบาลราชชนนีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็มีทุน พี่ว่าในหลายๆที่มันมีทุนนะทุกคน แล้วทุนของโรงพยาบาลอะ หมายถึงว่าทุนในการเรียนพยาบาลอะ มันก็คือ
เขาก็จะมีจำนวนปีของเขาว่าแบบต้องทำงานเท่านี้ปีแต่ในระหว่างนั้นอะเราไม่ต้องจ่ายเงินนะเว้ยเราแค่ทำงานให้ครบปีนั่นคือการชดใช้หนี้แล้วเว้ยแต่ถ้าเราออกก่อนนั่นแหละถึงจะเกิดการปรับเกิดขึ้น
ดังนั้นพยาบาลยังเป็นคณะที่น่าสนใจอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ตกงานนะ อันนี้ฟันธงอะว่าแบบพยาบาลไม่ตกงานแน่ๆ มีแต่ขาดแคลนนะคะทุกคน ดังนั้นก็อย่าลืม ไป เผื่อใครยังสนใจวิทย์สุขภาพเนาะ ก็พยาบาลแล้วกัน แต่เราก็จะรู้ว่าพยาบาลทำงาน หนักเนาะ แล้วก็อยากให้เงินเดือนพยาบาลเยอะกว่านี้เนาะ พี่เคยทำแล้ว แล้วพี่ไม่เคย พี่ทำในฐานะผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลคือไม่สามารถเทค
เทคไอ้นี่มันถึงฉีดอะไรเงี้ยพี่ทำไม่ได้
สำหรับวารสารฝั่งนิเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีก็เหมือนเดิมอะ จุฬากับมท.ก็วนๆชนๆกัน แล้วก็อย่าลืมมสวนะวะ ศิลปากรแล้วก็มีนะคะ ฉันต้องขายคณะมหาลัยตัวเองบ้างไหม ว่างๆก็จะมาขายคณะตัวเองให้ฟังนะคะทุกคน แต่วันนี้มารับปรึกษาการจัดอันดับทั้งหมด 10 อันดับ แต่ว่าถ้าใครมาปรึกษาพี่อันดับ1พี่จะไม่ยุ่ง ยกเว้นว่าแบบเราวางติดลบไว้ถึงอันดับ7พี่จะเริ่มมองแล้วว่า พี่จะเริ่มยุ่งอันดับ2เป็นหลัก อันดับ1ติดลบแค่ไหนพี่จะไม่ค่อยยุ่ง พี่แค่จะบอกว่าโอเคค่ะ อันดับ1เสียงสูงนะคะ จบ แล้วพี่ก็จะถามไปหลักว่าหนูชอบคณะอะไร เพราะว่าการเรียน4ปีค่ะทุกคน อย่าเรียนในสิ่งที่ไม่ชอบ มันเป็นเรื่องสยองมาก เสียสุขภาพจิตพูดตรงๆเนาะ เพราะว่ามหาลัยมาเรียนจริงจัง ไม่จริงโจ้แล้วค่ะทุกคน จริงจัง ไม่จริงโจ้ และส่วนใหญ่ก็มีแต่คะแนนสอบนะคะทุกคน คณะวิทย์แทบทุกมหาลัยทั่วประเทศนะคะ พี่บอกเลยว่ามั่นใจมากว่าเหมือนกันก็คือ สอบอย่างเดียว คะแนนเก็บโคตรน้อยนะคะ ดังนั้นก็จงเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะว่ามันจะไปได้ไว นะ แล้วก็พี่ยังรับปรึกษาจัดอันดับอยู่นะคะ ใครจะเข้ามาจัดอันดับพี่แนะนำว่าให้เล่นของเด็กดีอ๋อแล้วก็ปีนี้ทปอเขามีคาดการณ์ให้ใช่ไหมคะ ก็สามารถเอามาอ้างอิงได้ อ้างอิงยังไง 1 จัดอันดับในเด็กดีก่อน 2 เอาคะแนนทปอมาเทียบว่าทปอคาดการณ์ว่าปี 68 เนี่ย คะแนนอะมันน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ เราก็ไว้เทียบกับคะแนนต่ำสุดได้ เพราะว่าเผื่อเราใกล้เคียงกับต่ำสุดอยู่แล้ว แล้วทปอปีนี้คาดการณ์ว่ามันจะสูงขึ้น หรือว่ามันจะต่ำลงเนาะ ก็จะได้ไว้เทียบเปอร์เซ็นต์ได้มากขึ้นเนาะ ปีนี้ เอ้ย คลิปนี้อาจจะ
เห็นหน้าตาพี่เยอะนิดหนึ่ง
อันนั้นก็ยังทักมาในการจัดอันดับได้นะคะ เดี๋ยวพี่แปะทวิตไว้ให้ แต่ว่าพี่จะตอบช้านิดนึงเนาะ ปรึกษาฟรีนะคะทุกคน ไม่เสียเงิน เพราะว่ามันแค่จัดอันดับเองทุกคน มันมีเว็บให้จัดอันดับแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเด็กดีหรือว่ามังกี้เนาะ ซึ่งแต่พี่เข้าใจว่าแบบเผื่อพี่อ่ะ คนก็จะคาดหวังว่าเผื่อพี่อ่ะแนะนำคณะอื่นๆ หรือมหาลัยอื่นๆได้อะไร เพราะว่าพี่อ่ะสามารถแนะนำในฐานะ
ที่แบบเป็นวัยทำงานแล้วเจอชีวิตมาแล้วรู้สึกแก่แล้วก็เจอค่อนข้างหลากหลายอาชีพแล้วอะไร
เนี่ยพี่เคยทำงานโรงงานยานะคะ สุดท้ายแล้วมหาลัยชั้นนำก็จะต้องเป็น
ตกเป็นป้ายของนายทุนทุกคน ทำงานที่เจอเด็กจุฬามหิดลอะไรต่างๆนานามสวหนังร้องไห้เรื่องงานเครียดเหมือนกันค่ะทุกคนดังนั้นก็
ปรึกษาได้สัญญาว่าจะให้พลังบวกเชิงบวก ไม่ใช่พลังบวกเชิงลบแน่นอน ก็ยังสามารถมาปรึกษาการจัดอันดับได้เรื่อยๆนะคะ จัดอันดับฟรี แต่พี่จะแปะเป็นเทรดแนะนำไว้ให้เนาะ ใต้ description สามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วก็สามารถทักหาพี่ได้
ใน Twitter หรือ x.com นั่นเองนะคะ
ยังสามารถทักได้เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ทำอะไรก็ได้นะ อ๋อ แล้วก็ในคำแนะนำนี้นะคะ ทุกคนโปรดปั่นจักรยานในการรับฟังคำแนะนำของพี่มากๆเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าพี่บอกว่ามีโอกาสติด แต่พี่ก็จะไม่ฟันธงมากขนาดนั้นหรอก พี่ก็จะ อ๋อ มีโอกาสติด 90% นะคะ 70% นะคะ พี่ก็จะแนะนำไว้ประมาณนี้เนาะ ทุกคนที่มาขอคำแนะนำพี่ ปั่นจักรยานในการรับฟังเยอะๆ แล้วก็เชื่อตัวเอง และเชื่อคะแนนที่เราเห็นด้วยนะ เชื่อคะแนนที่เราเห็นด้วย แล้วก็ใครสายมูก็ลองไปมูเยอะนะคะ เผื่อดวงคณะนั้นจะเป็นของเรา ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปนะ